สวัสดีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับผม player1 ในเกม Amazing World นะฮะ <laughs> อุ้ยน่ารัก นะโอ้โห คือแบบอ่านชื่อเกมแล้วปวดตับตายนะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะเป็นเกมฟรีใน Steam อีกแล้ว <coughs> แต่ก็คือเท่าที่ทราบมาก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่นได้คล้ายๆแบบ demo นะ เหมือนแบบ จำกัดนิดนึงนะสำหรับคนที่เล่นฟรีนะ ถ้าเกิดอยากเล่นต่อก็จ่ายตังค์จ้าอะไรอย่างนี้ คือผมรู้อย่างนี้ผมก็ยังอยากมาลองอยู่ดีนะ ถึงแม้จะต้องจ่ายตังค์ ในระยะยาว แต่ผมก็ขอมาลอง demo แป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเค เพิ่งเปิดเลยฮะ แนวอะไรไม่รู้ น่ารักอ่ะ รู้แต่น่ารักอ่ะ I'm new ฮะ I'm new นี่แปลว่าฉันใหม่ ฉันชื่อใหม่ ไม่ใช่นะ มาดู story กันแล้วกันฮะ ปกติกด skip นะ เกมอื่นกด skip ตึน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  นี่มันหมี อ้าว ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อยู่ดีๆให้สร้างตัวละครเลยอ่ะ เอ้ย นี่อะไรครับ นี่วัวหรือหมีหรือเหี้ยอะไรเนี่ย กระต่ายเนี่ย เอาหมีนี่ไงเหมือนเยลลี่ดี เยลลี่ในเซเว่น Select your sing นะ เลือกความซิงของคุณว่าจะซิงสีอะไร <laughs> เฮ้แค่มีเสื้อกับกางเกง ชมพูไหมละมึง มีดีกว่าเปิดอกมันแน่นอก หมุนตัวก็ไม่ได้ ค่อนข้างจะน่าจะดี โป๊ดีป่ะ เฮ้ย กระโปรง นี่กระโปรงหรืออะไรนะ เอาสีม่วงดีกว่า เข้ากับสีจมูกดี Name your sing sing นี่มันคือแทนชื่อหมี ชื่อเผ่าพันธุ์เหรอครับ นะ Agent 1 ไป ไม่ตั้งชื่อประหลาดเนาะ 16 letter or less อ๋อ ห้ามมี number อีกแล้ว Agento อ่ะ
Hey, hey you! Come
Hey you
over here!
come on here come on here W โอ้โห กล้องเลื่อนช้ามากฮะ เดี๋ยวแล้วมันเดินยังไง เฮ้ย อ๋อ ถ้าเกิดใช้เมาส์มันจะช้าฮะ เราต้อง ใช้แค่ลูกศร โห เล่น ยากว่ะ
My name's Bloom. It's nice to meet you.
My name กู ชื่อ
Hey, what's your family name?
คนเฮีย อะไรชื่อไม้กวาดวะ บูมแปลว่าไม้กวาด <laughs> It's nice to meet you ยินดีที่รู้จัก Agento Hey ชื่อครอบครัวมึงชื่ออะไรวะ Family name Random ฮะ GG เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นซูชิ อ้าว ไม่ใช่ซูชิว่ะ เอาชาร์จก็ได้ ชาร์จ ชาร์จชาติอะไรเงี้ย ซุดเดี๋ยวนี้โอ้โห เทพเจ้าสายฟ้า คุณพระ เนอร์ คนเฮียชื่อเนอร์ เป็นคนอีสานหรือคนใต้ฮะ เนอร์นะ ชื่อฟูเนี่ย ชื่อแม่ง
That's a lovely name.
<laughs> กากดิ ชื่อน่ารัก
Would you like a tour of our new ship?
ดีนะครอบครัวเธอเนี่ย
Come on!
มาสำรวจเรือกันไหมล่ะ Come on come on คำแปลว่ามานะ on แปลว่าบน ก็มาบน
Isn't it gorgeous?
นี่มันเจ๋ง ใช่ไหมล่ะ
Still has that new airship smell.
Still had that new airship อ่านไม่ทันค่ะ
Did you know that this is our very first flight to Spring Bay? Sure hope nothing goes wrong. <laughs>
อ๋อมันกำลังจะไปสปริงเบย์ฮะ
Just kidding.
แล้วมัน หวังว่าจะไม่มีอะไร
This ship is super safe.
เกิดขึ้นนะ
That's probably why there are no seatbelts.
เรือนี้ โคตรปลอดภัยเลยฮะ
Have you thought about where you're going to live in Spring Bay?
นี่คือ สาเหตุที่เขาไม่คาดเข็มขัดนะฮะ คือมึงจะไปสปริงเบย์ใช่ไหมเห็นนาน
There's an adorable little house available. I just haven't been able to find the right thing to move in.
ไอ้เหี้ย หน้ากูแม่งแบบโง่ๆมากครับ เอาอ่านไม่ทันเลยซิงซิงอะไรมึงเนี่ย อ๋อมีลูกศรบนหัวนี่หว่า ไปฮะ เราไม่สน ชะนี ฮะ
I can see Spring Bay on the horizon.
<coughs> ชะนีฮะ
Follow me. You can use the telescope.
เอา เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เฮ้ย หรือมันอยู่ตรงนี้วะ
Jump up there and look through the telescope.
กระโดดไปบนกล่องฮะ แล้วก็ใช้กล้อง telescope Space bar to jump โอเค
You're gonna have so much fun in Spring Bay.
เมืองมึงนี่
We have comedians, musicians, chefs, and even treasure hunters.
นึกว่าอยู่ใน หนังเรื่องเวกอินลาฟ อ่ะคุณพระ
Hey, what are those? They kind of look like Nicks.
โหเชี่ย อะไรลอยมาน่ะนกพิราบ
But Nicks can't fly.
หลงฝูง
They're just little troublemakers.
มันว่ามันตีเรือกูแน่ๆเลย <laughs> นั่นไง
Those are Nicks! They're coming straight for us!
นิก assassin ปะเนี่ยในโดตาไม่ใช่
Hurry, come over here!
หน้ากูก็ยัง โง่เหมือนเดิมครับ <laughs> ดูมุมมอง360องศาที่
The Nicks are landing on the ship!
<laughs> โหดูเพลงตื่นเต้นมากฮะ
Could you help? Don't worry, the Nicks are pretty easy to scare.
Scare away the Nick นะฮะทำให้ไอ้พวกนิก เนี่ยมันออกไป
Just run up to them and wave your arms really fast.
ละวิ่งเข้าไปหาพวกนิกแล้วก็ทำให้มันกลัว โอเค ไหนไหนไหนทำอะไรให้กดอะไรอะคลิกซ้ายย่าทำอะไรอะย่าวิ่งชนเหรอ ใส่วิ่งเข้าใส่ อะไรวะ ไม่มีห่าอะไรเลยอ่ะวิ่งชนก็วิ่งชนอ่ะมันอยู่ข้างนอกกูจะทำไงวะเนี่ย <laughs> กดชิปมีวิ่งไหมลูก นี่ชนแม่งชนพ่อตายพ่อตายออลมึงทำอะไร แล้วข้าง บน ทำไงวะอ๋อเสร็จแล้วเหรอ
That was so strange. It's almost like the Nicks had a plan or something.
<coughs> แปลกจังเลย ไอ้พวกนิกนี่มันมีแผนจะทำอะไรหรือเปล่า
Huh? What's going on?
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น เนี่ย
We don't get thunderstorms in Spring Bay.
เราไม่เคยมีพายุ
Something just doesn't feel right.
สายฟ้าในเมืองนี้นี่ นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
What? <gasps> Who is that?
What? Oh my god ตื่นเต้น Oh my god โอ้ยชะนีอัลคาซ่าปะเนี่ยลูกกระเทย
I am Vexa, Queen of the Nicks.
กูคือราชาแห่งนิกส์
Have come to conquer your precious Spring Bay.
กูจะมาดึบตูดมึง
My darling Nicks are going to destroy every amazing...
นิกลูกนิกที่รัก
Would you stop it?
จะมาทำลาย <laughs> Would you stop it
Can't you see them talking?
มึงช่วยหุบปากสักทีได้ไหม
Oh, my Nicks!
Take control
อ๋อมันจะเอานิกมา
of the ship!
ปล้นเรือปล้นสะดม
Queen Vexa?
นี่มัน ราชินีเว็กซ่าดิ
What is going on?
มาได้ ไงอ่ะโอ้โหโคตรงงเลยเอ้ามันตัดเชือกกูอีกเอ้ยตัดเสาดีกว่าเชือก
Why is that Nix hammering with a saw? Okay,
<laughs> โอ้ชิบหายแล้วไอ้
it might be time to abandon ship.
สัตว์ พวกเราต้องหนีออกจากเรือ
Look, the emergency gliders! But we've never tested them.
นั่นมัน Amazing Glider
It might be our only chance.
แต่เราไม่เคยลองมาเลยนี่
If you lead, I'll follow.
บางที อ๋อไอ้เชี่ยคือมันบอกว่าไอ้นี่ฮะ มันยังไม่เคยมีใครลองใช้มาก่อนเลยแล้วมันบอกให้เราลองใช้ฮะ แล้วมันจะตามไปคือถ้ากูตายอ้าวชิบหายแล้วมึง เหลืออันเดียวด้วยโชคดีเพื่อนกูไปแล้วเอ้าใคร
Wait,
ให้มึงขึ้นมาชะนี
I'm not ready!
แหกปากทำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เกม
You're breaking the ship!
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยนิกซ์
Hey, you up there! Get away from that balloon!
ออกไปจากบอลลูนนั่นซะ
The only thing
เจาะแตกแน่เลย นั่นไง
the ship from
แม่งโคตรละครไทยเลยฮะ
crashing!
ชิบหายแล้วไง ไอ้ จุ๋ม ตุ๋ม แล้วไงต่อ คือเมื่อไหร่กูจะได้เล่นเนี่ย นี่คือข้อเสียของการดูรัด cutscene แล้วก็พากไปด้วยฮะคือเมื่อไหร่กูจะได้เล่น
Can we please land soon? Hey, look! It's the house I was telling you about.
ดูนั่นดิ นั่นที่กูบอกมึง ไง
What's over there? We need you to move in right away.
เมือง อยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมแหกตาดูสิ
You're the only Zing who can stand up to Queen Vexa.
ถ้าเกิดมึงยังซิงอยู่นะไม่ เกี่ยว
Fill out this Amazing World passport so you can get to your house.
ช้า ว่ะฮะ ถ้ากด skip ตอนนี้ก็เอามีพาสปอร์ตด้วยเย็ดเคไอ้เหี้ย นี่โอ้โห อ๋ออันนี้สมัคร อ๋อสมัครเกมฮะเดี๋ยวผมขอข้ามตรงส่วนนี้ไปแป๊บนึงแล้วกัน โอเคฮะผมสมัครเรียบร้อยแล้วเราสามารถเข้าเมืองได้แล้วนะฮะ แล้วนี่มึงเอาหน้าโต้ลมจะโต้ลมอีกนานไหมมีตัดชัดทุยฉาก cutscene loading หมวกมึงสั่นน่ะ <laughs> มีอะไรอยู่ในหมวกปะเนี่ย <laughs> อุ้ยแหลกฮะดูจากเมาส์ฮะกระตุกเลย มันโหลดอยู่ไงพูดมากจริง
Oh, we made it!
เอ้าเรา ทำได้แล้วฉัน
I can't believe the Nix has their brand new ship.
ไม่อยากจะเชื่อเล ยอะ
And who was that Queen Vexa?
แล้วอีนางเว็กซ่าราชินีนั่นมันเป็นใครวะ กูก็ไม่รู้ มึงจะคุยอะไรนี่เหมือนอยู่ในเนี่ยฮะเทเลทับบี้อ่ะ คุณพระ อย่าบอกนะกูต้องคุยกับมึงในชนี อ่ะคุย นี่คืออะไรอ่ะ Click here to chat มีแชทด้วย ภาษาไทยได้ปะไม่ได้ว่ะโหจะพิมพ์ว่าไงชนีซะหน่อยแย่แย่แย่ Become a member นี่เหรอที่จ่ายตังค์ใช่ปะ1 ปี30 ดอลครับ1 เดือน4 ดอล เพื่ออะไรครับ จะได้มาผจญภัยใน Wonderland อย่างเงี้ย <laughs> ดูหน้าคือดูหน้าตัวเองกี่ทีแม่งก็ฮาครับ <laughs> ทะลุตัวด้วย ไหนกูทำอะไร เล่นยากว่ะกล้องแม่งหันอย่างยากอ่ะคุณพระ ไหนไหน
Oh, we made it! I can't believe the Nix crashed our brand new ship.
Click the story icon อ๋อ ให้ คลิกหน่อยอีห่ากูก็นึกว่าให้คุย
And who was that queen Vexa?
ไม่บอกส้นตีนอะไรกูเลย
We'll need to get to the bottom.
ไม่อ่าน แล้วครับ
You can place decoration.
เก็บดอกไม้ เนี่ยเหรอ มึงเป็นใครเนี่ยพวกมึง <laughs> เนี่ยเหรอ อะไรของแม่งก็วิ่งชนแล้วไง เอานี่ยังไม่ทันโดนเลยคุณพระ มิสเตอร์มังฮะคุณพระ ไหนดอกไม้อะ อยู่ไหนวะ โหปวดหัวตายฮะ นี่ไง เสียงผมอาจจะน่ารำคาญเล็กน้อย Return to room. Great job. Welcome home. What's next? ไอสัตว์เดินใกล้ๆด้วยนะกระแดะชะนี โอ้ ยัง
Vex's Minx almost stole the flowers.
EXP โอ้ตายแล้วเกมนี้สามารถเจริญเติบโตได้ด้วยได้หมวกดอกไม้คาเลิศค่ะ ขอดูหน่อยดี เอาใส่ดิลูก เอาทำไมมันไม่ใส่วะมึงหยิ่งเหรอ นี่ไง กูจะใส่ My God เอาชะนีว่าไง
Follow me. I think I have something that might interest a green thumb like you.
Follow me. Follow me. I think I have something that might interest a green thumb like you. Follow broom ตามอีชะนีไปฮะ ผม แปลสั้นๆนะตามชะนีไป
I've been looking for a talented gardener to take care of this new yard.
ตามชะนีไปครับ ตามชะนีไป <laughs> โคตรรั่วเลยเกมอะไรเนี่ย เอาชะนีมึงเดินไปดิ รอมึงอยู่ ไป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  ไป cancel นี่คืออะไรวะฮะ อ้าวยกเลิก quest <laughs> อ้าวอีชะนีมึง teleport ไปได้ไงเนี่ย คุณพระ โอ้เริ่ม quest ใหม่เลยฮะ เราจะไม่ กด cancel อีกแล้ว
Follow me.
Follow me ตามชะนีไป เร็วๆดี โอ้ดอกไม้ตรงนั้นสวย เดี๋ยวแม่งหยุดเดินอีกนั่นไงชะนี ให้ท่าชะนี ออกไป นี่เดินสอยตูด สวัสดี Unlock this area by completing the Meet Room story โอ้ ต้องทำ quest อีก เสร็จยัง เกลื่อนขึ้นหัวเออทุยเกลื่อนขึ้นหัวหมดแล้วมึงใส่แต่หมวก <laughs> คิดได้แต่พูดไม่ได้มันจะเป็นอย่างเงี้ย เกลื่อนขึ้นเอา
Want to earn this yard? You'll need to pass all of my gardening challenges in Spring Bay.
เอาเอา ดูดิ บักไอ้ เหี้ย
Come on!
เอา เอา <laughs> ตกใจ คุณพระ ไหน เอ้า มีกำแพงปริศนาฮะ คุณริวครับคุณริว ผมเข้าไม่ได้ โอ้ตายละ นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยหน้าหมีบิน เห็นแล้วอยากกินเยลลี่เลยฮะไอหน้าหมีหน้ามันเมามากอะหน้าแม่งผีกัญชา <laughs> มีหมีแพนด้าด้วย มีทานุกิคุณพระ เน็ตกูก็ไม่ได้กากอะทำไมมึงโหลดนานงี้วะหรือ frame rate มึงเยอะอะไรเงี้ยตัวเกมมึงค่อนข้างจะใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆ พวกนายโดนหลอกเล่นใช่ไหม นายโดนหลอกมาเหมือนกันใช่ไหม ไม่นะแล้วทำไมกูสีเหลืองอยู่ตัวเดียวเนี่ย <laughs> ไม่สีฟ้ากันหมดเลย มึงชอบร้านอาหารสีฟ้ากันนะ ว่าไงเพื่อน โอ้ โหโคตร แจ่มเป็ด เลย
Welcome to Spring.
เอาอะไร เฮ้ยตรงนั้นมีวงล้อ ฮะ
First thing I want to show you is my beautiful
อยาก เล่นน่ะ แ
What happened to my garden?
หมทำเสียงสูงมันตื่นเต้น
It's
ถ้าทางจะต้องเติมเงินเพื่อหมุนมาฮะเฮ้ยแต่เรามีเงินอยู่เมื่อกี้ทำ
ruined!
quest มา สวัสดี
Hey, hey, hey! Get back here and spin the wheel. I've got a family to feed.
กิ้งก่าเปลี่ยนสีอะนะขอลองสุ่มของก่อน
You feeling lucky? I'm feeling lucky. Spin the win, baby.
มันบอกให้ควงพลิ้ว
Go wheel!
ฮะ
Go wheel!
ควงพลิ้ว จะได้อะไรวะ ป๊อป คอร์น
That's a decent price, friend.
What
So turn that frown upside down and spin again.
pop star ด้วยนะแม่ไม่ใช่ป๊อปคอร์น คือ pop star <laughs> พูดเป็นนักร้องไอ้เหี้ย pop star เอาหมดแล้วเหรอ เอา achievement ปลดล็อกฮะ
That's a decent price, friend.
ได้ EXP
So turn that frown upside down and spin again. That's a decent price, friend.
EXP อีกแล้วอยากได้ลองถุงเท้าสุดเท่เนี่ย
Turn that frown upside down and spin again.
ถุงเท้าเฟี้ยวๆ อ่ะ จ่าย100เพื่อหมุนนะฮะ 10,000สำหรับ10 ดอล GG จะ GG Exit <laughs> เกมนี้เชี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดนะไม่ได้จริงๆนะฮะอ้าวว่าไงเพื่อนถูกหลอกมาเหมือนกันเหรอ
Karma's wheel, best thing in spring.
<laughs> คือแบบถ้าแบบชีวิตคุณล้านลาเนี่ยคุณเล่นเกมนี้ได้นะแนะนำให้จ่ายรายเดือนเลยนะดูแผนที่นั่นสิฮะ ค่อนข้างที่จะเปิดหูเปิดตาไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่น สะพานลอนดอนบริดจ์หรืออะไรอู้มีเล่นสเก็ตนายไปซื้อที่ไหนอะ <laughs> ก็ผมมาลองเล่นแค่นี้แหละอยากมาเกรียนเกรียนเลื้อนๆเกมฟรีนะ <laughs> แม่งนึกว่าจะสนุกฮะ แหมเล่นแล้วนึกว่าแบบ กินของหวานอยู่ดูสีแม่งดิ เงยหน้าได้ไหมเนี่ย shopping mall ด้วยไอ้สัส ไปแล้ววันนี้น้องหมีฮะ น้องหมี360องศาขอลาไปก่อนนะก็ วันนี้ <laughs> พอแค่นี้ก่อนนะ บายครับปวดหัว <laughs> จุ๊บ จุ๊บสวัสดีครับ นายชื่ออะไรอ่ะ